ซ่อมวินัยทหาร เก้าข้ออีกสามข้อเป็น ลักษณะเหมือนคดีอาญา คือ ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยมีเจตนาที่จะให้พิกลพิการไป ข้อเจ็ด แปดหมิ่นศักดิ์ศรีทหารหญิงหรือดูหมิ่นศักดิ์ศรีทหารหญิงซึ่งเป็นทหารด้วยกัน เก้าลักขโมยของหลวง ส่วนหัวข้อการหนีทหารนั้น ถ้าขังเท่าจำนวนวันที่หนี คือหนีแล้วกลับเอง ขังเท่าจำนวนวันที่หนีอาจไม่รับสมัครต่อ ครั้งแรก ถ้าปกติถ้าถูกขังหรือถูกจำขัง เงินเดือนจะไม่ขึ้น นั่นคือปลัง ถ้าเงินเดือนไม่ขึ้นสองปีติดต่อจะต้อง ออกจากราชการคือไม่รับสมัครต่อ ไม่มีอารมณ์ซึ่งบางคนหนีไปแล้วกลับเอง ขัง ครึ่งหนึ่งของจำนวนวันที่หนี ก็บางครั้ง จะเรียกว่าฝากขัง ซึ่งจะ ไม่มี โทษทัณฑ์ใดๆต่อจากนั้น โดยอนุโลม ดังนั้นวินัยทหารเก้าข้อมาไล่เรียงให้ครบคือหนึ่ง ยุยงยั่วยุก่อให้ แตกความสามัคคีในหมู่คณะทหาร สองขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เหนือตน สามขาดการทำความเคารพ สี่ไม่รักษาขนบประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีการทำความเคารพระหว่างผู้ใหญ่ผู้น้อย ห้า กล่าวคำเท็จต่อผู้บังคับบัญชา หก เสพเครื่องดองของเมาจนเสียกิริยา เจ็ด ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยมีเจตนาให้พิกลพิการไป แปด ดูหมิ่นศักดิ์ศรีทหารหญิงซึ่งเป็นทหารด้วยกัน เก้า ลักขโมยของหลวง ในส่วนของ ท่านดังที่กล่าวไปแล้ว พูดก่อนส่วนนี้ซ่อม ทั้งหมดทราบ ตราสาสาโบทราบ